สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเลือกเกิดไม่ได้จากเด็กเกิดในคุกไม่ย่อท้อชีวิตสู่นักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเรื่องราวสุดแสนประทับใจของหญิงมักกันคนหนึ่งที่ออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมายของตนเองจากเด็กน้อยที่ถือกำเนิดในเรือนจำกลับกลายมาเป็นอัจฉริยะในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตามรายงานออโรราสกายแคสเนอร์วัย 18 ปีจากมอนโกเมอรีเคาน์ตี้ถือกำเนิดขึ้นในเรือนจำกาสเวลตันเคาน์ตี้ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเนื่องจากแม่ของเธอติดคุกก่อนเธอเกิดดังนั้นเมื่อเธอคลอดออกมาพ่อของเธอมารับเธอจากคุกและเลี้ยงดูเธอในฐานะพ่อเลี้ยงเดี่ยวตามรายงานฉันเกิดในคุกคือวิธีที่บัณฑิตใหม่เปิดเรียงความการสมัครเข้าเรียนในไอวี่ลีกกลุ่มมหาวิทยาลัยระดับท็อปของสหรัฐอเมริกาที่มีความเก่าแก่และมีชื่อเสียงโด่งดังย้อนไปสู่วัยเด็กเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนประถมลิฟในคอนโรแนะนำให้ออโรรารู้จักกับโปรแกรมการให้คำปรึกษาแก่ชุมชนซึ่งเป็นโครงการสำหรับอาสาสมัครผู้ใหญ่จะเข้าร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเด็กๆและให้คำแนะนำเกี่ยวกับความต้องการเป้าหมายความกลัวและอนาคตของพวกเขาอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งคู่ที่ปรึกษาและนักเรียนหลายคู่สร้างความสัมพันธ์ที่ยาวนานหลายปีและคู่ของออโรราและโมนาก็ไม่ต่างกันโมนาแฮมบี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของออโรรามานานนับทศวรรษแล้วฉันได้รับเอกสารเกี่ยวกับเธอฮีโร่ของเธอคือโรซาพาร์คอาหารโปรดของเธอคือทาโก้จากเดลิควีนและเธอชอบอ่านหนังสือฉันคิดว่านี่ฟังดูเป็นสาวน้อยที่สดใสวันนี้ฉันยังมีกระดาษแผ่นนั้นอยู่โมนากล่าวเสริมว่าเธอบอกฉันว่าหนูเคยติดคุกฉันพูดว่าไม่นั่นไม่ถูกต้องเพราะนั่นคือออโรราที่อายุ8ขวบฉันได้ไปกินข้าวกลางวันกับเด็กคนนี้สัปดาห์ละครั้งซึ่งก็ไม่เพียงพอเธอต้องการมากกว่านี้ออโรรากล่าวว่าเธอพบคุณค่าในชีวิตทั้งก่อนเข้าร่วมโปรแกรมการให้คำปรึกษาและหลังจากนั้นเพราะโมนามันเป็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากที่ฉันโตมาและนั่นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายทุกสิ่งที่โมนาสอนฉันมันมีค่ามากเช่นเดียวกับทุกสิ่งที่ฉันเคยพบเจอมาก่อนโมนาก็มีค่ามากเช่นกันคนอื่นๆในชุมชนก็ดูแลเธอเช่นกันตั้งแต่ช่วยเหลือเธอในการดูแลฟันไปจนถึงมอบประสบการณ์ค่ายฤดูร้อนเป็นของขวัญเจมส์วอลเลซศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยบอสตันถึงกับแนะนำออโรราเกี่ยวกับการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแต่ความเข้มงวดด้านวิชาการของออโรรามาจากแรงจูงใจในตนเองเธอเติบโตขึ้นมาเป็นนักอ่านตัวยงตั้งแต่อายุยังน้อยและเข้าร่วมสถาบันวิชาชีพด้านสุขภาพและวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนมัธยมของเธอ ซึ่งช่วยเตรียมจิตใจของเยาวชน ให้พร้อมสำหรับการประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ จนเธอจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย คะแนนสูงสุดในชั้นเรียน ออโรรากล่าวว่าเธอสนใจที่จะเรียนจิตวิทยาและปรัชญาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยเป้าหมายของเธอคือปริญญาด้านกฎหมายในอนาคต ในโพสต์ที่แชร์กับนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดคนอื่นๆ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เข้าเรียนที่ฮาร์วาร์ดในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้พบกับเพื่อนร่วมรุ่น ดังนั้นอย่ากลัวที่จะยื่นมือออกไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ